ที่หอประชุมอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นายวิชาญดาทุมมาปลัดอาวุโสอำเภอศรีเทพเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาวิชาการพัฒนานวัตกรรมสุขภาพสู่ชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนายปณิธานกระสังรองคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อมกล่าวรายงานในนามตัวแทนผู้จัดการสัมมนาวิชาการการพัฒนานวัตกรรมสุขภาพสู่ชุมชนนายนิพนธ์บุญส่งหัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลศรีเทพเข้าร่วมรับฟังการอบรมโดยวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาแกนนำชุมชนคณาจารย์และเจ้าที่สาธารณสุขมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นวัตกรรมเพื่อสุขภาพเพื่อส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และการพัฒนานวัตกรรมสุขภาพสู่ชุมชนเพื่อเป็นเวทีนำเสนอและประกวดผลงานนวัตกรรมเพื่อสุขภาพการดำเนินการโครงการในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากคณะสาธารณสุขศาสตร์และสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยปทุมธานีกรรมการจากโรงพยาบาลศรีเทพสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีเทพและที่ว่าการอำเภอศรีเทพ